ใช้เงินหลักแสนสวยขึ้นหลักล้าน เริ่มแล้วครับกับการสปาพรีเมียมรถ Benz S-Class S320 คันนี้นะครับเป็น W140 ปี 2001 ถือว่าเป็นตัว rare item ที่ หายาก และก็น่าสะสม เพราะว่ามีคุณค่าทางใจมากๆนะครับ S-Class เมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำคลิปในส่วนของรับเข้าแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้เนี่ย ทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการสปาพรีเมียมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ก็จะมีการถอด เนี่ยชิ้นส่วนพวกพลาสติกที่ครอบอยู่ตรง คานหน้าออกให้หมด นี่ฮะถอดไฟหน้าไปทำสปา ให้เห็นบรรยากาศสดๆไปเลย เพื่อที่จะทำความสะอาดได้ลึกที่สุดได้สะอาดที่สุดนะในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์ เพราะว่ารถเนี่ย ก็ 20 กว่าปีแล้ว ท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับเนี่ย เรามาดูส่วนของชิ้นส่วนที่รื้อออกเนี่ยพวกตะแกรงหน้าพวกพลาสติกพวกยางต่างเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของล้อ เราก็ ถอดล้อไปทำสีอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้นะแล้วก็มีการสปาในส่วนของช่วงล่างไปแล้วส่วนหนึ่ง นี่ฮะไฟหน้า ตรงนี้นะต้องทำไปทำสปา ทีนี้มาดูภายในนิดนึง นี่ภายใน ก็เริ่มมีการ ฟอกเบาะ นะ แล้วก็รื้อพรมออกมานี่ก็เห็นในส่วนของด้านล่างมานี้ เห็นไส้ในเห็นสายไฟ ทั้งหมดเลย นะเพื่อความสะอาด เพื่อความสวยงาม นี่ฮะ ก็เริ่มมีความสะอาดขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เริ่มมีความสะอาดขึ้นมาแล้ว แต่ก็ต้องทำอีกเยอะนะ ฝาหลังคาเนี่ยคงต้องเปลี่ยนใหม่ พวกเบาะหนังก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เนี่ยสปาช่วงล่างพ่นดุมล้อสปาไปแล้วพ่นดุมล้อใหม่ พ่นน็อตล้อ เนี่ย ทำสปาสีล้อใหม่อ่ะที่มาดูส่วนของไฟท้ายนี่ฮะไฟท้าย ตัว เฟซลิฟต์เนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายสีชมพูแบบนี้นะ นี่ฮะเรามาดู เนี่ยพอเลี้ยวออกมาก็จะเป็นเบ้าไฟท้ายแบบนี้ เห็นโครงสร้างทั้งหมดเลยเห็นไส้ในทั้งหมดเลยเนี่ย มีสนิมไม่มีสนิม น้ำท่วมน้ำไม่ท่วมนี่เห็นหมดเลยท่านผู้ชม นี่คือหลุมวางยางอะไหล่นะ โอ้ใหญ่มากท่านผู้ชมโอ้ความจุนี่600 ลิตรเลยเนี่ย ใส่ถุงก๊อฟสบายๆนะ2 ถุงเนี่ย นี่ก็เป็น ส่วนของฐานรองแบตเตอรี่ก็ยังไม่เปื่อยนะถือว่าโอเคอยู่ยังได้อยู่ท่านผู้ชม ปกติจะเปื่อยจะผุกันหมดแล้ว คันนี้เนี่ย ดูถังเดิมเห็นไหมฮะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เนี่ยน็อตมาร์กยังอยู่เลย สปา ช่วงล่าง หลังขวา เบาะ ภายใน เนี่ย อันนี้ก็คือเอาปุ่มไปทำนะ ปุ่ม control เบาะไฟฟ้าตัวหนักๆคือตัวนี้เนี่ยคือเบาะขาด ที่ผมบอกเมื่อวานนี้คือตัวนี้คือตัวหนัก เนี่ย หนังขาดท่านผู้ชมเนี่ย ฉีกให้ดูเลยเนี่ยขาดเห็นไหม แท้ติดรถนะหนังตัวนี้เปลี่ยนใหม่ สวยๆกิ๊บๆเลย โอเคหนังตัวนี้ก็หุ้มใหม่ สำหรับพวงมาลัย นี่ฮะเลือกมา ก็ไม่น้ำท่วมฮะแบบนี้ถือว่าโอเคไม่ผุถือว่าโอเคนะ โอเคครับ ช่วงล่างโอเค ก็รอติดตามดูในคลิปต่อไปนะครับว่า EP ต่อไปก็จะเป็น EP 3 ว่าหลังจากที่ทำสปา พรีเมียม ที่ถือว่าเลื่องชื่อที่สุดของ Benz VIP เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็อยากจะให้ติดตามแล้วก็จะได้รู้เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่อยากจะ ทำสปารถ Mercedes-Benz S-Class W140 นะ W124 W140 ที่ผลิตในช่วงปี 1985 ขึ้นมาเนี่ย เราก็ยินดี รับทำนะคนไหนที่อยากทำก็ติดต่อมาที่ Benz VIP 0818561515 0818561515 Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ